ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง โซเห็ด เห็ดข่อยได้ ดอกนี่แกงกินได้อยู่สี่คนพุ่น มันดอกใหญ่ ดอกใหญ่อีหลีเด้พี่น้อง บ่แม่นดอกธรรมดาเด้ คือจั่งเห็ดเผิ้ง ใหญ่คักใหญ่แน่ น้องหนูนากินไหม หม่าม้าแกงให้ลูก แกงเห็ด ตุ่มๆ กินเปล่าคะ ระวัง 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 ป้าปานานาดูเห็ด โอ้ย เฮ้ย นี่ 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 ฮัลโหล อย่าทะลึ่ง เห็ด แกงเห็ด ฮะ ดู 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 นี่พี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก เห็ดอันห่านี่ แซ่บแซ่บเนี่ย หวานจ้อยจ้อย มันบ่คือเห็ดคันตะเลนเด้ เห็ดอันนี้ มันบ่คือเห็ดคันตะเลนเด้ เห็ดขาลายนี่
You stole money from the casino. I bring you back to Macau. Let's go.
เห็ดฝรั่ง เห็ดฝรั่ง เห็ด พี่น้อง มันแต่ดอกใหญ่ๆ อุดปูดอิดปีด ข่อยว่าข่อยสิบ่เอาเข้าตู้ช่องฟรีซดอก ข่อยคือว่าข่อยสิกินหมดอยู่ดอก ภายในอาทิตย์หนึ่งเดือนนี่ล่ะนี่ ดอกน้อยอุดปูดอิดปีด มันตะปอแตะแปะมันเบิ่งเนี่ย เป็นตาฮักตาฮัก เห็ด ดีเด้พี่น้อง ได้แต่ดอกงามๆมา แล้วก็อันนี้เป็นเห็ด เป็นเห็ดเหิด ได้ถ้วยหนึ่งส่ำนี่ล่ะ ข่อยบ่เก็บเอาหลาย ข่อยสิเอามาซุป ซุปกิน เอาพอได้มาซุปอันนี้ เพราะว่า ถ้าเอามาเก็บไว้ในช่อง ข่อยบ่ค่อยมักปานใด เห็ดเหิด เห็ดเหิดมันนี่ ข่อยมักแต่เห็ดอันนี้นะ เห็ดอันนี้นี่สุดยอดเลย โอ้ย โอเคเนาะค่ะเนาะ ถึงบ้านแล้วหัวฟูหัวบานหมด ข่อยมีความสุขหลายได้ไปเก็บเห็ดพี่น้อง กลับมาได้สิแกงเห็ดให้น้องหนูนากินอันนี้แหละ เห็นมันเป็นตุ่ม เป็นตุปุติปิอยู่แน่นๆเด้พี่น้อง แน่นๆ หวานๆเด้ขามันนี่ ไปแล้วจ้า